วันนี้ก็แปลกมากๆนะครับเพราะเราอยู่เกม Zenless Zone Zero ซึ่งเป็นเกมที่เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเกมนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนั้นเนี่ยติดงานฉ่ำนะครับนะวิโจกไว้ใจนะครับโปรจงโปรเจกต์เต็มไปเบิดเลยนะครับซึ่งกำลังได้มีเวลาเนี่ยมาแบบโอ้โหเล่นอย่างจริงจังในช่วงหลังๆมานี้นะครับซึ่งก็เป็นฤกษ์งามยามดีเออใช้คำนี้นะครับที่เจ Caesar เนี่ยมาพอดีนะแล้วเป็นตัวคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆผมก็เลยอยากจะมานำเสนอนะครับว่ากดดีไหมเจ๊เก่งหรือเปล่าเป็นอย่างไรบ้างควรมีดีไหมอย่างไงนะครับหรือว่าเราจะข้ามหรือเปล่าหรืออย่างไรดีนะครับแน่นอนว่าตัวเจ๊เนี่ยต้องแบบเกริ่นไว้ก่อนนะครับใครอยากได้คุณภาพชีวิตเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะนะครับกดได้เลยละกันนะครับแล้วก็รูปแบบการนำเสนอนี่อาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับเพราะผมเนี่ยเพิ่งเคยทำในส่วนของ Zenless Zone ครั้งแรกอาจจะมีหลอนๆนะครับเรียกสลับเป็น artifact เป็น relic อะไรอย่างนี้บ้างนะครับเพราะว่าสองเกมนั้นคือติดช่ำนะครับแต่ว่า Zenless Zone นี่คืออาจจะใหม่ๆหมดเลย W Engine อะไรต่างๆนานาของเขานะครับคำติดปากอาจจะมีหลุดบ้างดังนั้นก็ต้องขอฝากทุกคนด้วยซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero คุณอยู่เนี่ยก็ต้องที่ เอ ซี เค Game Top Up อยู่แล้วนะครับซึ่งทาง เอ ที เค มีทั้งแพ็ครายเดือนแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ battle pass ต่างๆมีเพียบไปหมดเลยนะครับราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยและสำหรับใครต้องการในดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ตูมตามช็อปเลยครับมีทั้ง Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero นะครับนะมีเยอะมากๆเลยหลากหลายเกมด้วยเริ่มต้นไปแค่สิบบาทเท่านั้นใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับสำหรับตัวละครอย่างเจ Caesar นะครับเป็นตัวละครโลกที่เราจะตามหากันมานานมากๆใช่ไหมครับนะเป็นกายภาพด้วยแล้วก็ใหญ่นะครับหมายถึงว่าโล่ใหญ่มากนะครับใครๆก็ควรมีติด ไอ ดี ไว้นั่นเองนะครับนะใหญ่แบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยซึ่งความสามารถโดยคร่าวๆนะผมจะไม่พูดละเอียดแล้วนะ creator พิเรียนก็มีแล้วนะครับหรือว่าไกด์ต่างๆเนี่ยก็มีมากพอแล้วแต่ว่าเราจะมาเจาะตรงจุดที่ว่าเราควรกดดีไหมหรืออย่างไรก็พอแล้วนะครับเผื่อเชียร์บางคนที่กำลังลังเลอยู่เนี่ยจะได้ไปกดๆซะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งความสามารถของเจนะครับเป็นตัวกายภาพนะครับสายแท้งซึ่งเจสามารถให้โล่ที่หนามากๆนะครับในจุดเด่นเลยนะแล้วก็โคตรโกงจริงๆคือบางคนน่าจะสังเกตนะครับเราจะเน้นหลบหลีกนะเป็นหลักนะครับแต่เจนี่คือเอาหน้าถูนะครับเอาถูแบบถูจริงๆนะครับให้กับตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับซึ่งโล่เจแกนเนี่ยเป็นโล่ที่พิเศษกว่าคนอื่นนะครับเพราะจะทำให้มีแสงรอบตัวเราด้วยนะครับเราจะเห็นกันแบบนี้เลยนะถ้าเกิดเจมีโล่อยู่นะครับมันเงาออกมามันไม่เงาสิมันสว่างออกมานะครับนะแบบนี้เลยถ้าไม่มีโล่ก็จะหายไปนะครับซึ่งโล่มันสามารถกัน damage ได้ปกตินะครับแต่พิเศษกว่าคือมันสามารถ stun นะครับแล้วกัน ซี ซี ได้อีกหลายอย่างเลยนะครับจาก monster ที่เราอาจจะหลบไม่ทันบ้างนะครับในบางจังหวะนะแล้วก็วิธีที่เราจะเอาโล่มาใช้งานนะครับก็มีสามแบบเลยก็คือกด parry นะครับมอนนะแต่เราเนี่ยต้องมีพลังงานถึงด้วยตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะเบรกเกาะมอนเสร็จนะครับแล้วก็กดเจนะครับในทีม assist เนี่ยก็ได้เหมือนกันหรือใครนะครับจะกด ultimate ของเจเลยเนี่ยก็ตึงนะครับตรงนั้นก็ได้เป็นสามแบบที่เราอาจจะหาจังหวะเอาละกันนะครับซึ่งโล่เจ Caesar นะครับมันจะหนาตามค่า Impact นะเราสามารถใส่ในส่วน ตรงนี้นะครับเป็น Impact เปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับซึ่งมันส่งผลต่อความหนาของโล่นะครับยิ่งมีค่า Impact ที่มากเท่าไหร่นะครับโล่ก็จะหนามากเท่านั้น และเจก็ยังมี buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราด้วยนะครับนะรวมทั้งมี debuff ที่ทำให้มอนเนี่ยโดน damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าหากว่าเราจัดทีมเนี่ยตรงตามเงื่อนไขของเจ๊แกนะ และส่วนเรื่องการทำงานของ debuff นะครับจะทำงานตอนใช้ skill parry ติดนะครับหรือว่าออกมาตั้งรับนั่นแหละหรือจะชาร์จตีก็ได้นะครับถ้ามันจะรวบมอนเอาไว้ใช่ไหมทีม assist ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะและข้อดีเป็นข้อๆนะครับที่ผมสรุปมาง่ายๆเผื่อจะได้มองออกมากขึ้นนะครับคือเรื่องของโล่ในอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ reset ได้ง่ายด้วยรวมถึงการ buff เอ ที เค นะครับโบนัสความเสียหายต่างๆกับตัวละครของเรานะครับยืนสนามนะตรงนี้ดีมากๆนะครับเผื่อใครอยากจะใช้ในจังหวะ stun ต่างๆนะครับก็จะทำได้ดีมากๆจัดทีมก็ง่ายนะครับเนื่องจากว่าเจ๊เนี่ยสามารถที่จะ buff เอ ที เค หรือ buff ค่าต่างๆให้เพื่อนในทีมได้ใช่ไหมและอย่างเป็นตัวโล่นะครับดังนั้นเอาไปเล่นได้กับหลายทีมเลยแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เอามาใช้ในจังหวะ stun นะครับแต่เราก็ยังเอามาใช้ในจังหวะอื่นๆได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวละครที่เล่นง่ายถ้าเราดูกันมาเนี่ยเจ๊ก็แค่กดโอ้โห skill พิเศษ อี เอ็กซ์ ใส่โล่ต่างๆใช่ไหมครับและก็ออกมา stun ในบางจังหวะสำหรับบางทีมนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยถือว่าเก่งนะครับแล้วก็ดีด้วยส่วนวิธีการไกด์สั้นๆนะครับเจ Caesar เนี่ยแนะนำ Special Skill ก่อนนะครับจากนั้นก็ตามด้วย Team Assistant นะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย skill ulti นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับแล้วก็สำหรับแผ่น disc นะครับใส่เป็นสี่โล่ใหม่ได้เลยนะครับอย่างโปรโตพังตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่กับสอง Impact อย่าง Shock Star Disco ก็ได้เหมือนกันจริงๆเราก็ได้ทั้ง Impact นะครับแล้วก็โล่ที่แบบคือลือตรงนี้ก็ดีนะครับหรือใครนะครับไม่มีนะครับอยากจะเอาพลังงานกดเอาโล่เร็วๆนะครับก็สองฟื้นฟูอย่าง Swing Jazz ก็ได้เหมือนกันหรือถ้าหากว่าเรานะครับไปเล่นกับเจเจนโดเนี่ยก็ใส่เป็นสี่ Freedom Blue ได้เหมือนกันนะครับกับสอง Shock Star Disco เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องการใส่แผ่น disc นะครับแผ่นหนึ่งถึงสามเนี่ยก็ตามปกตินะครับออฟรองหาเป็น crit rate crit damage นะครับหรือว่าค่า Impact เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็แผ่นที่สี่นะครับออฟหลักใส่เป็นพวก crit อะไรได้ตามปกตินะ crit rate crit damage และแต่ balance นะครับออฟรองก็พวก crit กับค่า Impact ต่างๆนะครับแผ่นในออฟห้าเนี่ยเอาเป็น damage กายภาพได้เลยนะครับส่วนออฟรองก็หาได้เหมือนคนอื่นนะครับนะ crit rate crit damage ตามปกตินะครับแล้วก็ Impact เลยและก็แผ่นที่หกนะครับแน่นอนว่า Impact อยู่แล้วนะครับเราต้องการให้โล่เจ๊หนาๆนะครับและเรื่องของ W Engine นะครับสามารถใส่ประจำตัวได้เลยถ้าหากว่าเรามีและกดได้นะครับถ้าใครไม่มีก็สามารถเลือกลดหลั่นตามภาพได้เลยนะครับซึ่งผมเลยก็มีไว้หลาย choice พวกเราเหมือนกันนะครับในเรื่องของทีมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มี fix ตายตัวขนาดนั้นนะครับจริงๆเล่นได้เยอะนะบางคนน่าจะสับสนในเล่นกับตัวนั้นตัวนี้ได้ไหมนะครับส่วนตัวเนี่ยผมเล่นกับน้องหลามอยู่นะครับในปัจจุบันนะครับแต่ว่าอีก ไอ ดีนึงเนี่ยผมก็เล่นกับอีกทีมนึงเหมือนกันนะซึ่งผมก็พยายามลอง test หลายๆทีมที่มันแตกต่างกันอยู่เหมือนกันแต่ว่าผู้ test เนี่ยอาจจะอาจมาได้ไม่ครบบ้างนะครับบางทีก็อาจจะไม่ตรงกับที่พูดในบางครั้งนะต้องขออภัยตรงนี้จริงๆนะครับในส่วนของการจัดทีมนะครับแน่นอนว่าเจ Caesar เนี่ยสามารถไปได้หลากหลายทีมที่บอกไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งหมูนักซิ่งนะครับหรือว่าทีมเจเจนโดหรือว่าทีมอื่นๆเนี่ยก็ได้เยอะนะครับแล้วแต่การใช้งานที่คุณต้องการเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใส่ทีมตรงตามเงื่อนไขเนี่ยก็จะมีความยิ้มแย้มให้เราแบบนี้เลยนะครับหรือถ้าเกิดไม่ได้สนใจ buff อะไรขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับไปเล่นกับทีมอื่นนะครับไปใช้เป็นโล่ไปอะไรก็ว่าไปนะครับก็สรุปเลยนะครับสำหรับเจ Caesar เนี่ยถ้าใครอวยสามารถเปิดได้เลยนะครับถ้าใครไม่อวยเนี่ยก็ข้ามได้นะครับไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ผมเชียร์อยากให้มีไว้นะครับเล่นช่วงแรกเนี่ยจะดีมากๆนะครับเผื่อบางคนอยากจะเอามา stun ในจังหวะต่างๆก็ดีนะครับหรือว่าใครอยากใช้ให้ทีมมีชีวิตนะครับอยู่ดีอยู่สบายนะครับมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยก็ทำได้นะครับแล้วก็การเล่นเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับ damage ก็มีเหมือนกันช่วย buff ได้อีกนะครับส่วนใครที่ยังมีงบเติมนะครับแล้วก็ไหวอยู่เนี่ยก็สามารถไปต่อที่ เอ็ม หนึ่ง ได้นะครับหรือประจำตัวเจ๊แกเนี่ยผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแล้วก็ประจำตัวนะครับยังช่วยเรื่องการ buff โล่นะครับและ buff damage ให้เพื่อนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าอยาก buff damage ให้เพื่อนไปอีกนะครับบวกลดต้านทานทุกธาตุกับมอนนะครับก็กด เอ็ม หนึ่ง ได้นะครับแต่ถ้าเลือกความคุ้มสุดนะครับก็จะเป็นประจำตัวเลยนะครับและสำหรับใครที่มีงบนะครับแล้วยังไหวต่อไปอีกเนี่ยแน่นอนว่า เอ็ม หนึ่ง นะครับแล้วก็ เอ็ม สอง นะครับจบประมาณนั้นกำลังดีเลยนะครับอย่าลืมประจำตัวด้วยนะถ้ามีสองสิ่งนี้นะครับก็สบายใจได้เลยว่าคุณเล่นเจได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนนะครับแต่เจ๊เก่งแต่ เอ็ม ศูนย์ นะครับถ้าใครไม่ได้มองเรื่องเอากลุ่มดาวมาพูดถึงหรือเรื่องงบเลยนะครับ เอ็ม ศูนย์ ก็จบแล้วนะสบายใจหายห่วงเล่นคอนเทนต์ได้เยอะแยะแล้วดังนั้นใครสนใจแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเนื้อหาในคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ถ้าผมพูดหรืออ่านชื่ออะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมจะพยายามปรับปรุงเยอะๆเพราะว่า Zenless Zone เนี่ยผมเพิ่งเคยมาทำนะครับเพราะว่าแอบเล่นอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เอามาทำคลิปเลยอะนะครับเล่นแต่ Genshin Star Rail แล้วก็เอามาลงเป็นหลักแต่ว่า Zenless Zone เนี่ยขอลองสักคลิปละกันว่าเฮ้ยพอไหวหรือเปล่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่านะครับดังนั้นก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับ